สวัสดีครับ นี่คือ Insight News ย้ำไม่ต่อ YG ลิซ่าบินเดี่ยว ไร้การ์ดใส่ทุกแบรนด์ไม่สนใคร ตอกย้ำกระแสไม่ต่อสัญญา YG ลิซ่า LALISA มโนบาล ลิซ่า BLACKPINK บินลัดฟ้าคนเดียวในลุคสนามบินใส่หลากแบรนด์ไร้การ์ดติดตาม ไม่แปลกที่จะถูกจับตามองสำหรับลิซ่า LALISA มโนบาล ศิลปินแห่งวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ทรงอิทธิพลระดับโลก จนเป็นที่รู้จักในชื่อลิซ่า BLACKPINK LALISA แต่ด้วยความสามารถลิซ่ากลายเป็นที่รู้จักในนามศิลปินเดี่ยวเช่นกัน และยิ่งตอนนี้เสร็จสิ้นคอนเสิร์ต BORNPINK และที่แน่นอนคือหลายคนต่างรอคอยคำชี้แจงการต่อสัญญาอย่างเป็นทางการจาก YG Entertainment ล่าสุดปรากฏภาพของลิซ่าที่สนามบิน ซึ่งปกติแล้วเธอจะใส่แบรนด์หรูอย่าง Celine ที่เธอเป็น Global Brand Ambassador เท่านั้น แต่ครั้งนี้เธอกลับใส่แบรนด์อื่นอาทิ เสื้อตัวในจากแบรนด์ Miu Miu และเสื้อตัวนอกจากแบรนด์ Dior อีกทั้งการมาที่สนามบินครั้งนี้ ลิซ่ามาพร้อมกับแม่ มีกระแสข่าวว่าไม่ได้ไปประเทศเดียวกัน พร้อมกับมีวอนแจ ผู้จัดการส่วนตัวทางค่ายเดินทางมาส่ง แต่ไม่ได้เดินทางร่วมไฟล์บินด้วย ทำเอาหลายคนต่างจับตามองกันไม่น้อยเพราะสิ่งเหล่านี้ ยิ่งกลายเป็นสัญญาณตอกย้ำว่า อาจจะไม่ต่อสัญญากับ YG เนื่องจากมีกระแสข่าวค่ายเพลงอเมริกาเสนอให้ลิซ่าเซ็นสัญญา ด้วยเงินมูลค่าการเซ็นสัญญามากกว่า สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท ล่าสุดลิซ่าได้กล่าวความในใจถึงคอนเสิร์ตครั้งสุดท้าย และยังได้เคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ภาพ After Party แต่งตัวสวยแซ่บลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่น You are not invited คุณไม่ได้รับเชิญจ้ะ ลิซ่าเตรียมแสดงสุดแซ่บในการแสดงโชว์คาบาเร่สุดพิเศษ ทั้งหมด ห้า ชุด กับทีม CrazyHorseParis ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบสาม โดยทีมดังกล่าว คือทีมคาบาเร่สัญชาติฝรั่งเศส ขึ้นชื่อระดับตำนาน ที่มีศิลปินระดับโลกเคยร่วมแสดงมาแล้ว จึงไม่แปลกที่หลายคนจะตั้งตารอคอยการปรากฏตัวของลิซ่าว่าจะเผ็ดร้อนขนาดไหน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ